สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Dandadan และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็ม Dandadan ในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับผมซึ่งจากในตอนที่แล้วกลุ่มพวกลูกน้องของเขาเซนเจอร์แมนเนี่ยก็ได้มาเล่นงานยูกิชิโร่โคคิแล้วก็ลินนะครับผมจนทำให้พวกเธอสองคนเนี่ยต้องผนึกพลังกันนะครับคนหนึ่งเนี่ยเป็นพลังไอดอลสายร้องเพลงนะครับเมื่อร้องเพลงเนี่ยก็จะใช้พลังแรงโน้มถ่วงได้ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นสายเล่นเปียโนนะครับเมื่อเล่นเปียโนเนี่ยก็จะเรียกกองทัพแมลงออกมาได้ซึ่งเมื่อรวมพลังกันแล้วนะครับก็เลยกลายเป็นแรงโน้มถ่วงแมลงอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับพลังของเธอสองคนซึ่งมันสามารถต่อสู้กับศัตรูที่มาเล่นงานพวกเธอคนหนึ่งได้นะครับที่ใช้ไฟในการโจมตีซึ่งพอเปิดมาในตอนนี้พวกเธอเนี่ยก็ตกใจชุดของพวกเธอนะครับเพราะว่าตอนนี้ชุดเนี่ยมันก็เปลี่ยนกลายเป็นชุดไอดอลสีดำซึ่งไม่ใช่แค่ลินที่ชุดเปลี่ยนนะครับผมแต่ว่ายูกิชิโร่ก็เปลี่ยนชุดไปด้วยเช่นกันนะครับส่วนไมค์ที่เป็นภูตของลินนะครับก็ได้บอกว่าตอนนี้พลังไอดอลเพิ่มขึ้นแล้วส่วนเจ้าผู้ใช้ไฟที่โดนโจมตีจนกระเด็นมาเนี่ยมันก็ได้โจมตีไปอีกรอบนึงนะครับผมโดยการปล่อยไฟซึ่งพวกเธอเนี่ยก็พยายามใช้เกาะแมลงป้องกันการโจมตีเอาไว้ไมค์ก็ได้บอกให้ยูกิชิโร่เนี่ยเรียกแมลงออกมาเยอะๆแล้วก็ได้บอกลินว่ามัวทำอะไรอยู่ร้องเพลงสิลินซึ่งลินที่ยังไม่ชินกับชุดตัวเองเนี่ยก็ได้ถามยูกิชิโร่นะครับว่าคุณยูกิชิโร่ฉันไม่ได้ดูพิลึกใช่ไหมยูกิชิโร่เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงเท่มากเลยแต่ลินเนี่ยก็ยังคงไม่มั่นใจนะครับบอกว่าเธอเนี่ยอยากลองส่องกระจกดูตัวเองสักหน่อยนึงนะครับก่อนที่เธอจะเริ่มร้องเพลงเพราะก่อนที่เธอจะขึ้นเวทีร้องเพลงเป็นไอดอลเนี่ยต้องมีความมั่นใจก่อนนะครับแต่ตอนนี้ชุดเปลี่ยนทำให้เธอเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจแต่ทว่าตอนนี้สถานการณ์ก็บีบบังคับนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยต้องรวมพลังกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งยูกิชิโร่เนี่ยก็ได้เล่นเปียโนแบบสุดความสามารถนะครับส่วนลินก็ได้ร้องเพลงออกมาซึ่งเมื่อพวกเธอรวมพลังกันนะครับตอนนี้ก็เกิดการโจมตีมหาศาลออกมานะครับทั้งฝูงแมลงแล้วก็แรงโน้มถ่วงเนี่ยได้ดีดเจ้าผู้ใช้ไฟจนกระเด็นล่วงลงมาจากตึกเลยซึ่งเมื่อมันล่วงลงมาแล้วเนี่ยตอนนี้ฝูงแมลงก็ค่อยๆมารุมมันนะครับแม้มันจะพยายามใช้ไฟกำจัดฝูงแมลงออกไปแต่ทว่ายูกิชิโร่เนี่ยก็เรียกกองทัพแมลงจำนวนมหาศาลนับไม่ถ้วนออกมาจนปกคลุมเจ้านี่จนทั่วร่างกายและลินก็ได้บอกว่าโคนได้แล้วและภาพก็ได้ตัดมาที่ศัตรูอีกสองคนที่มาด้วยกันนะครับซึ่งคนหนึ่งเนี่ยก็ได้มาช่วยผู้ใช้ไฟนะครับในการปัดเป่าแมลงออกไปโดยการเหมือนใช้พลังน้ำซึ่งเจ้าคนที่ใช้น้ำเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าพระผู้เป็นเจ้าการได้พานพบกับสาวๆผู้มีเสน่ห์มากล้นขนาดนี้มันทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกปึงปังขึ้นมาเลยอย่างนี้นี่เองเพราะความสามารถของเธอคนนั้นก็เลยไม่สามารถเข้าใกล้ไปมากกว่านี้ได้ดูเหมือนว่าเจ้านี่เนี่ยจะไม่สามารถเข้าใกล้ลินได้นะครับเพราะว่าลินเนี่ยใช้แรงโน้มถ่วงกดเอาไว้อยู่แต่ทว่าในตอนนั้นอสูรควันเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามานะครับแล้วก็ได้พูดว่าแจ็ควิปจุดไฟไปที่ทางนู้นทีแล้วก็ตัดมาที่ด้านบนห้างนะครับตอนนี้ยูกิชิโร่กับลินเนี่ยก็ชะเง้อลงไปดูนะครับว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยทำอะไรกันอยู่ซึ่งยูกิชิโร่ก็ถามว่าพวกมันเนี่ยคิดจะเข้ามาอีกหรือเปล่า ลินเลยบอกว่าถ้าเกิดมันยอมไปที่อื่นเนี่ยก็คงจะดีหรอกเหมือนมันกำลังจุดไฟอยู่ด้วยจะทำอะไรกันแน่นะและในตอนนั้นเองก็ได้เกิดลมขึ้นนะครับและจากนั้นอสูรควันเนี่ยก็ได้เข้ามาจับตัวลินเอาไว้ได้ซึ่งอสูรควันหรือว่าเลดบารอนเนี่ยก็ได้บอกว่าถึงจะควบคุมแรงโน้มถ่วงได้แต่ก็ไม่สามารถป้องกันควันที่ลอยมากับลมได้ใช่ไหมล่ะยูกิชิโร่ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะเข้าไปช่วยลินนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็โดนเจ้าผู้ใช้ไฟจับตัวเอาไว้และจากนั้นผู้ใช้น้ำเนี่ยก็ได้เข้ามานะครับแล้วก็ได้ห่อหุ้มลินเข้าไปในน้ำนะครับผมทำให้ลินเนี่ยหายใจไม่ออกอสูรควันเนี่ยก็เลยบอกกับยูกิชิโร่นะครับว่าขั้นแรกเลยนะเริ่มจากเธอแล้วกันช่วยยอมรับความพ่ายแพ้ทีถ้าไม่อยากให้เพื่อนของเธอตายนะยูกิชิโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมทันทีนะครับบอกว่ายอมแล้วจะให้ยอมแค่ไหนก็ได้เพราะงั้นอย่าฆ่าเด็กคนนั้นเลยซึ่งฝั่งตัวร้ายเนี่ยก็ได้บอกว่ายอมง่ายเหลือเกินนะสุดท้ายพวกเธอเนี่ยก็เป็นแค่ระดับบริวารและจากนั้นเจ้าผู้ใช้ไฟที่จับตัวยูกิชิโร่อยู่นะครับก็ได้เอาดาบสั้นออกมานะครับซึ่งเป็นดาบสั้นที่เอาไว้ใช้สำหรับขโมยพลังซึ่งมันเนี่ยก็ค่อยๆกรีดลงไปที่ผิวของยูกิชิโร่แล้วก็มีคำเปยขึ้นมาว่าความสามารถกำลังถูกช่วงชิงแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับ Dandadan ในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสาม เรียกได้ว่าสามตัวละครร้ายที่มาบุกในตอนนี้เนี่ยมีพลังที่ค่อนข้างสอดผสานกันนะครับคนนึงเป็นน้ำคนนึงเป็นไฟแล้วก็เป็นควันนะครับผมซึ่งเมื่อคอมโบกันเนี่ยก็ยากที่จะมีอะไรต่อต้านพวกเขานะครับแม้แต่พลังแรงโน้มถ่วงของลินเนี่ยก็ไม่สามารถต้านควันที่ลอยมากับลมได้นะครับและยูกิชิโร่ก็กำลังถูกพวกมันขโมยพลังไปนั่นเองนะครับผมก็มารอติดตามกันในตอนหน้านะครับผมว่าการขโมยพลังในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ